สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้แอดจะลงเด่นล่างหลักหน่วยล่าง รัฐบาลไทยให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนกันเนาะค่ะพี่น้องคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวงให้ไว้เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อค่ะชุดแรกเราจะไปดูที่หลักหน่วยล่าง รัฐบาลไทยนะคะ ไปเบิ่งหลักหน่วยล่างสูตรนี้แอดพึ่งเอาลงได้งวดแรกกับเขาเลยที่เลขหนึ่งเนาะค่ะ เขาเลยที่เลขหนึ่งงวดนี้แอดก็เลยเดินต่อนะคะ เพราะว่าสูตรถ้าสูตรไหนเดินเราจะเดินต่อ 3 4 5 2 จะมีที่หลักหน่วยล่างงวดต่อไปบ่ค่ะนะคะ หลักหน่วยล่างจะมีบ่เลขหลักหน่วยล่างเด้อค่ะ หลักหน่วยอย่างเดียวถ้าไปหลักสิบถือว่าหลุดเนาะค่ะ 3 4 5 2 ค่ะพี่น้องนะคะ ไปดูหลักหน่วยล่างสูตรนี้มีหาโตเนาะค่ะ มีหาโต แต่ที่ผ่านมาแอดลงไป2งวดติด ก็เดินทั้ง2งวดนะคะ ยังไม่หลุดเนาะค่ะ งวดนี้งวดที่3ถ้าเข้าก็จะเป็นเข้าต่อกัน3งวดติดเนาะ งวดที่แล้วเฮาลง02173 หลักหน่วยล่างผลออกที่31 มาที่เลข1เข้าค่ะนะคะ งวดที่เฮาเข้างวดแรกเฮาลง35406 หลักหน่วยล่างผลออก63ก็เลข3เข้านะคะ อันนี้หลักหน่วยล่างแต่ว่าสูตรใดที่มันเดินค่ะถ้าไปน้ำกันเลยแต่นี่แอดว่าท่าเนาะ3663งวดนี้ได้3 3 5 4 0 6ถามว่าชนไหมคะ หลักหน่วยล่างชนกันที่3 4 5 3 4 5 3 4 5ชนกันอยู่ที่3 4 5 2สูตรนะคะ ไปดูหลักหน่วยล่างสูตรที่3เนาะค่ะ สูตรที่3แอดจะลงตั้งงวดว่าได้ลงวันที่นะคะ17งวดหลุด2เนาะค่ะ17งวดหลุด2งวดนี้งวดที่แล้ว1280เข้าที่เลข1ที่หลักหน่วยล่าง งวดนี้8957ที่หลักหน่วยล่างจะมีให้เห็นบ่หลักหน่วยล่างก็คือเลขที่อยู่ข้างหลังเนาะค่ะ จะเอาหยังใส่เป็นหลักสิบล่ะค่ะพี่น้องนะคะสำหรับแนวทางการจับของแอดเนาะเลขพี่กับน้องที่มันออกยากก็คือเลข65นะคะตัวหนึ่ง56บ่แม่น65 56ก็ออกได้ งวดนี้ ถ้าเฮาจะจับ 4 5 มันจะเป็นหยังบ่แต่จับแต่ว่าแอด แต่ว่าเป็นหยังคือมีแต่ว่า 4ชนคักแน่เด้งวดนี้แต่สิมาบ่งวดที่แล้วก็ชนแต่แอดบ่จับ เพราะว่ามันติดดับ แต่แอดก็วางแนวทางแบบกล้าๆกลัวๆงวดที่แล้วเพราะว่ามันชนเลขดังเลข4หลายๆอาจารย์เพิ่นลงเลข4เนาะ เลขเจ้าของดับ4ซะงั้นเนาะค่ะงวดที่แล้ว ก็เลยบ่กล้าเว้าบ่ปากบ่เว้าเนาะค่ะแต่ก็บ่กล้าจับ ก็ปรากฏว่าผ่านเลขดับแอดมีบ่มีหลุดหลายกว่าเนาะค่ะก็เลยบ่เอาลงเนาะค่ะพี่น้อง หลุดหลายกว่า งวดนี้หลายท่านเพิ่นก็บอกว่าดับ4ล่างเด้เอา ผลออก3กับ1บวกกันก็ได้4นะคะ แต่ว่าสูตรนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเดินเด้ค่ะ สูตรนี้แต่งวดที่แล้วแอดมันออก31หมาดๆเนาะงวดก่อนเขาเจ้าก็สิว่า6กับ9 6กับ3บวกกันได้9ดับล่างก็แม่นความเพิ่นเนาะค่ะ ที่ผ่านมาเห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ ค่อนข้างจะดับอยู่เด้ค่ะสูตรนี้นะคะสูตรดับก็มีหลายสูตรคือกันค่ะพี่น้องแต่ว่าแอดบ่เอานิยมออกมาใส่แต่แอดก็เบิ่งช่องง่ายๆผู้เพิ่นดับอยู่ มานึกฉุกคิดของเจ้าของอยู่เนาะค่ะ แต่งวดว่างหันของเจ้าของดับ4คักๆก็เลยบ่จับ แต่มันบ่มัก4ว่ามันเป็นเลขเกิดยากเนาะ นะคะ งวดนี้หลักหน่วยล่างได้5 3 4แต่ที่แน่ก็คือชนกัน3สูตรก็คือเลข5หลักหน่วยล่างนะคะ คันสิถามว่ามักบ่หลายท่านวันจัง3สิเพิ่นก็ว่ามีดับออกมาแล้วเนาะค่ะ3 5ล่าง เป็นคู่ที่อยู่ในหูในใจแอดอยู่เดี๋ยวนี้นะคะ4 5มาได้บ่แอดมันก็มาได้พี่น้อง งวดนี้เลข4มันชนเยอะมากในเล่มเนาะค่ะ ชนตำแหน่งที่มันบ่ทันหลุดจักเที่ยมันก็ได้4แม่ค่ะ แต่ว่าถามว่าแอดโฟกัสบ่แอดก็บ่กล้าปานใดเพราะว่าเลข4มันมายากเนาะค่ะมันมายาก เอาเบิ่งเอาเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องแคปเอาเนาะหลักหน่วยล่างชนที่เลข5เนาะค่ะ ชนที่เลข5 3สูตรชนเม็ดเดียว เลขติดล่าง สูตรนี้เต็มใบนี้มันเต็มเนาะค่ะ มันจะได้พอหาสูตรบ่เดินมาเงี้ยวๆติดล่าง ไปหลุดอยู่งวดหนึ่งเนาะค่ะที่เฮาให้905ไปขึ้นบนซะงั้นเลข5นะคะ ที่ผ่านมายังไม่หลุดใบเต็มยังไม่หลุดนะคะใบเงี้ยวๆนี่ยังบ่หลุด แต่ หลุดไปขึ้นบนเนาะค่ะที่ออก65นั่นพี่น้องเห็นบ่แต่งวดที่แล้วได้238มาที่เลข3งวดนี้905 905คันเฮาเด่นหาล่าง เม็ดเดียวหลายๆสูตรที่เฮาลงมามันชนหาเม็ดเดียวเนาะ3 4ก็ล่องกันล่องมาติดๆหรือพี่น้องมา9หรือสิ95 05 35 45จังสิได้บ่มีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์มาพร้อมนะคะ มีสิทธิ์มาพร้อม จับได้นะคะพี่น้อง ตำแหน่งมาได้พร้อมนะคะ หลุดก็เป็นหยังพี่น้อง หลุดไปขึ้นบนนะคะ 905 ถ้าส่งเข้าประกวดแอดจะเอาสูตรนี้ล่ะเนาะค่ะ แต่บ่กล้าดอกค่ะพี่น้อง บ่กล้าขึ้นนำเพิ่นนะคะ สูตรนี้แอดลงมาตลอดเลยนะคะ งวดที่แล้วหลุด งวดนี้ได้ 3 4 5 เห็นบ่ค่ะ ชน 3 4 5 อีกแล้วพี่น้องนะคะ เลขเด่น 59 งวดของเฮา ถ้าแอดจำบ่ผิด แอดก็ว่า 3 4 5 เด้ พี่น้องจำได้บ่ แอดก็เว้ากลางๆ ได้ กะกักไว้ กะเทื่อมันบ่แม่นนะคะ กะเทื่อบ่แม่น งวดนี้ถ้าแอดจำบ่ผิด แอดก็ว่าเป็น 3 4 5 นั่นล่ะเนาะค่ะ ไปดูสูตรนี้ค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง แอดลงหลายๆ สูตรเพื่อให้มันเป็น สูตรนี้เลขติดล่างนี่กะเดินดี กะมีหลุดอยู่ค่ะ กะเดินสลับมา แอดบ่ได้ใส่วันที่หมดนะคะ พุ้นละงวดที่เฮาลง พอมาหลุดปุ๊บเฮาก็หยุดเลยนี่ แต่ก็เฮ็ดไว้อยู่นะคะ แต่งวดที่แล้วได้ 201 มา 1 แอดก็เลยยกมาพี้ ยกมา แอดเขียนไว้อยู่แทนใบเต็มนะคะ งวดนี้ได้ 7 5 6 ชน 5 เม็ดเดียวเลยจักสูตรเนาะค่ะ 3 4 5 6 หกสูตร ชุดล่างชน 5 เม็ดเดียวที่คลิปนี้นะคะพี่น้อง คลิปนี้ชน 5 เม็ดเดียวเลย สิมาบ่นะคะ เดี๋ยวแอดซาวหาแนวหนีบก่อน ชน 5 เม็ดเดียวเลยค่ะ ก็ขอให้เดินต่อนะคะ ขอให้เดินต่อ 16/8/68 นะคะ ลงวันที่ก่อนซ้ำคือพอ ถ้าผ่านไปแล้วแอดก็ไปเลย ก็เก็บเข้ากล่องเนาะค่ะ หลักหน่วยล่างชนเลข 5 ถึง 3 สูตร เอา สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ